อืม
เจ๊ต้อย
จ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เอาดอกไม้มาฝากไปเที่ยวมาเมื่อวานนี้
เหรอ
ดังๆหน่อยพูดดังหน่อย
ไปซื้อดอกไม้มา
โอเค นั่นแหละ
ไปเที่ยวมาไงก็เลยเอาดอกไม้มาฝากนะ
จัดถวายพระได้
นี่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 
เดี๋ยวเจ๊ถือก่อนเลย
นี่ เพื่อนกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ใส่เสื้อสีเดียวกันไง
จำเสียงได้ไหม
เจ๊จะพูดเพราะ
เจ๊
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ
โอ้เจ๊
เดี๋ยว
เจ๊พูดอะไรอ่ะเจ๊
ขอป้องกันก่อนนะ ขอป้องกันแป๊บนึง
เอาดอกไม้มาฝากเจ๊ถือนะ
อืม
โอ้ยสวยมากเลย
แถวที่ทำอะไรล่ะ
ของป้าสวยมากเลยอ่ะ
ดอกไม้
เราจัด
อืม
ถวายพระ
เออ
อุ้ย
เหรอ ถวายพระเหรอ
เดี๋ยววันหลังซื้อสวยๆให้แกนะดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุก
สวยๆให้แกนะทีนี้ล่ะ
อืมอืมอืม
สวยไหมดอกไม้สวยไหม
โอเค
สวยไหมดอกอะไรอ่ะ
มองไม่เคยเห็นอย่างนี้
อืม
สีชมพูสวยมากเลยเนี่ย ถือไว้เจ๊ถือไว้
ดอกสวยด้วยป้าดอกโอ้โหสีแดงเลยสีเลือด
อันนี้
ชีวิตจริงเราก็รู้อะไรดีนะ
เดียวป้าเลย
รู้อันนี้อะไรอัน
จ้าจ้า
พี่โนดเป็นพี่ชายเป็น
นี้เอ้ย
เจอ
ตำรวจ
อันนี้สีทอง
ฮะ
สีทอง
สีทอง
<laughs> ดอกอันนี้สีทองสวยมากเลยเนาะเจ๊เนาะ
ใช่เหรอป้าใช่เนอะ
ใช่ไหมเจ๊
ตำรวจเรียกเราคุยได้เยอะเลย
ไม่คุยเรื่องดอกไม้อย่าเพิ่งคุยตรงเรื่องตำรวจเจ๊
เออเออ เดี๋ยว ไปคุยเรื่องตำรวจจะคุยเรื่องเรากันก่อนตำรวจไม่เกี่ยวป้า
เพราะว่าเขากวักมือเรียกเราเป็นประจำเลย
เออตำรวจไม่เกี่ยวป้าตอนนี้เราคุยกันเอง
ก็ไม่ได้เกี่ยวเราก็ไม่ได้คิดอะไรยังไง
เออ
หอมไหมเจ๊
หรอกนะ
เออแล้วป้าเอ่ยตำรวจทำไมล่ะ
ดอกไม้หอมไหม หอมไหม
บ้านเรา
ป้าลองดมนี่หอมไหม
หอมไหมหอมไหมหอมไหม
เออหอมมันมีกลิ่นเลยหอมไหมป้า
หอมหอมหอมไหม ไหน
หอมไหม
อมมาปะเนี่ยกินเนี่ย
เออ
เหม็นหอมอะไรดมไม้เล่นเนี่ย
เออ เออ ป้าไปด่าโยทำไมล่ะ
ด่าทำไม
โอ้ยเดี๋ยวชุบนามด่าเหรอ
อ้าวด่าทำไม
เรารัตนาห่อเร
อ้าว
ด่าทำไม
ไม่ได้ด่าเลยนะ
เมื่อกี้ได้ยินอยู่ว่า
แล้วเขาเนี่ยนั่นน่ะน่ะ
เราสวดภาวนาถึงว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้จะไปคุยกับตำรวจเลยพี่โนสั่งไว้หมดเลย
ป้าจะไปด่าเขาทำไมล่ะ เออ
ตายเลยมันเอาดอกไม้มาให้ยังด่าแล้วอีกอ่ะ
โอ้ย เขาพูดเลยนะว่ารัตนาไม่เคยด่าใครยังไงนะมาแต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวผมจะจับกันน่ะ
อืม
เพื่อนตำรวจเยอะเลยนะพูดด้วยกันน่ะ
โอ้งั้นไม่เอาแล้วดอกไม้อ่ะ
เออ เออเออเอา
ไม่ต้องเอาแล้วดอกไม้อ่ะ เอามาให้เนี่ย
เออเอามาให้อ่ะ
เออเจ๊มันทำไม่เรียบร้อยเลยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอามาดอกไม้
ถ้าให้ไว้หนูก็เก็บอย่างเรียบร้อย
เออแล้วเขา
เอาดอกไม้มาให้ก็ยังจะด่าอีกเอาไป
ป้าจะมาด่าเขาอ่ะ
โอ้ยมึงแต่งเรื่องนะมึงเป็นใคร
ก็เขาพูดให้ฟังว่าด่าผ้มเนี่ย
โอ ย อย่างนี้นะพระก็จัดสรรสับนะ
เอามาให้ยังจะด่าทำไมอ่ะ
โอ้ยใครด่า
แต่เจ๊ด่าผม
โอ้ย มึงนะพูดอย่างนี้จะคุยกับตำรวจหมดเลย
มันได้ยินไหมสายสัตว์เมื่อกี้นี่ไง
นั่นไง
เจ๊หนูไม่เคยพูดคำว่าไอสัตว์เลยนะ
ไม่เคยใช่ไหมไม่เคยใช่ไหมเออเออ
ด่าเปล่า
พูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มาจับ
ด่าไหมอามพูดดูดิเคลียร์ดิ
หลานยังไม่ได้ยินเลย
นี่แหละเดี๋ยวพระก็จัดสรรให้ตำรวจมาจับ
ด่า ผมได้ยินเลยได้ยิน
เออ
เอ้ยกูจะไป
ชัดแจ๋วเลย
เออด่าว่าอะไร
ด่าทำไมเลยปากสกปรกเนี่ย
แต่ว่า
เจ๊ด่าเหรอ
ไอ้สารเออ
เอ้ย
เอ้ยแต่
เนี่ยเด็กคนนั้นพูดเนี่ยเด็กคนเนี้ย
เจ๊เขาไม่เคยเป็นแบบนั้นนะ
มึงก็ด่าเองแหละกูเป็น
เออ
เออ
น้องพี่โนดนะมีปืนนะ
เฮ้ยมีปืนด้วย
เออ
มึงมาใช้หน้ากูทำไมเนี่ย เจ๊นะมันทำทุเรศ
ใช่ทำทุเรศทำไม่ดีเลยไม่เรียบร้อยเลย
แต่ทำทุเรศไหม
เขาเป็นนางพยาบาลนะ
เออเจ๊เขารู้จริง
ในบ้านเขาขายของด้วย เจ๊จุกเย็บผ้า
เออ
เจ๊วัฒนาก็หาของขายแล้วบ้าน
เหรอ
นั่นแหละ
เลี้ยงหมูขายของด้วยเงินเป็นถังเลย
นี่เจ๊พูดจริงจังกับหนูนะ
โอ้โห
พอพระสงฆ์คุยกับหนูมาเยอะเลย
อืม
จริงจังนั้นอะไร
อะไรป้าว่าอะไรยาย่า
หนูทำกางเขนให้มันมาด่าเจ๊โดยอัตโนมัติไอ้ปากนี้
เออ ด่าว่าอะไร
พี่
เจ๊
ด่าว่าอะไร
ผมไม่เคยด่าเลยนะ
มึงก็ตาย
นี่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่ เมื่อกี้
กูได้ยินกับหูกูเลยนะ
ด่าว่าอะไรป้าด่าว่าอะไร
สาบานห้าง
เฮ้ย
ป้าด่าว่าอะไรด่าว่าอะไรเขาด่าอะไร
ปากคอไม่อยู่สุขหนูไม่ซ้ำตระกูลกับมันหรอก
ไม่ด่า นี่ใส่ร้ายอีกแล้วนะ เอาผมด่าผมบอกผมดูผมว่าเอ๊ะ
มึงอะไร
เออ
เฮ้ยกระซิบปากเนี่ยตอแหลเห็นไหมล่ะ
นั่นไง
ว่าใครอ่ะ
มันพูดจากปากมันเลยน่ะ
เอาละ
โอ๊ย
หนูก็ได้ยินกับหูนะ พี่โนดจะยิงมึง
ไม่ได้พูดไม่เคยพูด
เออกูได้ยินกับหู
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
เออมึงพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวมึงพระกษัตริย์โดยอัตโนมัติ
เออ
แล้วแค่ทำเงี้ยบอกว่า
เห็นไหม
พูดอย่างเงี้ย
ว่าอะไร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 วะ
แล้วเจ๊เป็นคนดีนะเจ๊เป็นคนดีนะ
เจ๊เป็นคนอย่างนี้นะตอแหลนะ
อ๋อเอาโอ้โหทำไม
ไม่ใจแล้วไม่ใจ
เจ๊ปากสักกระเบือยัน
ทำไม
ไม่ได้พูด
เรือรบ
เออ
อันนี้คิดเอาเองนะเนี่ยเขา
โอ้ยเจ๊ไม่ได้คิดเลย
ตั้งใจจะด่าเจ๊แต่เขาอ้างผม
มันแต่งเรื่องเจ๊
เอา
เนี่ยคือผมรู้นี้ผมบอกว่าเจ๊เป็นคนดี
เออ
เนี่ยเจ๊เป็นคนดีนะ
เนี่ยมันด่า
เนี่ยเนี่ย
มันเอ่ยคำพี่โนจะยิงมึง
ยิงเรื่องอะไร
มึงด่าตอแหลตอแหลนะพระสงฆ์รู้นะ
นี่เนี่ยเขาตั้งใจจะด่าเจ๊เองแล้วบอกผม
โอ้ยคนอย่างเจ๊กูจะด่าเหรอเข้ามาอย่างเรียบร้อยอ่ะ
ก็เนี่ยก็หลอกด่าเขาเนี่ยหาว่า
เออ
มึงอะด่าปากด่า
ผมพูด
เจ๊
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนดีในบ้านหนูนี่หนูจะด่าได้ยังไงล่ะไอ้นี่แหละเดี๋ยวพี่
ใช่ใช่ใช่
ไปอะ
โนจะยิงมึง
เออใช่
ใส่แมสทำไม
เจ๊เขาว่าเป็นคนดีเจ๊เขาเป็นคนดีเขาตอแหล
เขามาเที่ยวบางครั้งบางคราวนะนั่น
ว่าอะไรว่าอะไรป้า
มันมาพูดกับเจ๊เนี่ยพูดถึงหนูตอแหลตอแหลตอแหล
มันว่าอะไร อ้าวทำไม
กูได้ยินกับหูเหรอ
เออ ทำไมทำไม
ผมบอกเขาว่าเป็นคนดี
ทำไมเขาต้องใส่ร้าย
กูรู้กูได้ยินกับหู
ป้าเขาอย่างนี้
แล้วก็ผมพูดเนี่ย
นะ
แล้ว
เจ๊เป็นคนดีนะ
อืมอืม
เฮ้ย นั่นแหละมันไม่ได้หยุดปากเลยคำว่าตอแหล
ว่าอะไรอีก เออ
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดยิงมึง
พี่โน้ตเขามีเพื่อนเยอะนะ
ก็นี่ก็ผมบอกว่าเจ๊เป็นคนดีนะ
เออ
เห็นไหมวัฒนาตอแหล
เอาละโอ้โห
ผมไม่เคยพูด
เออ
มึงนะพระสงฆ์รู้นะแอบบอกกับเราหมดทุกเรื่องเลย
จัดไปสองดอก
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
คนบ้านตายนี่แหละเขา
ไม่
เออ
จะล่อมึงยิงมึงอ่ะ
อวยพระพรก่อนเดินทางไง
เออเอออวยพรก่อนเดินทาง
เจ๊เป็นคนดีนะ
อืม
เห็นไหมไม่ได้หยุดปากเลยนะ
อะไรอ่ะยังไม่ได้ยิน
ว่า
วัฒนาตอแหลนะ
อ้าว
มึงพูดกับพี่เขาอย่างนี้
เออเออ
ก็ดูเดี๋ยวผมเจ๊เป็นคนดีนะเจ๊เป็นคนดี
อืมเจ๊ก็เป็นนางพยาบาลก็ไม่เคยว่าใครไม่เคยด่าใครหรอก
ตอแหลมันไม่หยุดปากเลยนะหนูได้ยินกับหูเลยเจ๊
เนี่ย โอ้อ๋อเหรอ ทำไมเขาว่าเราอย่างเงี้ยป้า
พี่โนดนะคุยกับตำรวจเลยตำรวจเขาจะล่อมึงน่ะ
เดี๋ยวผมให้เจ๊จิ๋มมายิง
เออ
เขาจะยิงปากมึงน่ะ
แก เดี๋ยวให้พี่จิ๋มมาจัดการแก
เอ้ยมึงไม่มีใครแล้วนะโกตระกูลจริงจังนะ
นี่ พี่
เออ
รัตนาหอเล
จิ๋ม มีพี่จิ๋มกับพี่หำเนี่ยผมให้จัดการแน่
อืม ป้า พูดถึงวงตระกูลเขาฟังเลยเรามีใครบ้างบอกเขาเลยเขาบอกเขามีคนชื่อจิ๋มของป้ามีไง
ศักนินรัตดาวาสนาดาในมาโนดมึงไอ้เป็นหมาไม่ใช่บ้านกูเลย
แต่ว่า พี่จิ๋มพี่หำ
เออ
เจ๊เป็นคนดีนะ
พระสงฆ์ก็พูดให้เราฟังทุกเรื่องเลยบางคนมันตายบอกเดี๋ยวจะยิงไอ้นี่
เอาป้าพูดใหม่ของเรามีใครบ้าง
ศักนินรัตดาวาสนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
เออ
เนี่ยเจ๊เขารู้ดีหมดด้วยนะ
แล้วลูกเออ
ของผมก็มี
มึงไม่มีละควายอ่ะ
นี่
ลูกอ่ะ
ลูกชื่
ลูกชื่ออะไร
อหำ
ลูกชื่ออึกไม่ใช่เหรอ เฮ้ยกูยังไม่มีลูกนะกูบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
เออ
เออหา
นี่ดู
นี่เจ๊เขาก็
เรื่องใส่ร้าย
เออเจ๊เขาเป็น
งดงาม
เออ
คนดีงดงาม
หาเรื่องใส่ร้ายเนี่ย
โอ้ยมันด่าไม่จริง
ว่าอะไรว่าอะไร
อะไรอีกแล้ว
ว่าอะไร
มันพูดกับเจ๊นะพอมันทำอย่างนี้นะ
เออเออ
เออ
งดดีไม่งดงามมันตอแหลมันพูด
เอาโอ้โหย
ไม่เคยนี่ใส่ร้ายนี่ใส่ร้ายเรามากเลยนะ
ทำไมต้อง ทำไมเธอต้องว่าฉันอย่างนี้ด้วย
เนี่ย
ไอ้ปาก
ใส่ร้าย
ขี้ไอ้ปากหมาไอ้ปากส้นตีนขอ
เนี่ยใส่ร้ายผม
เออ
พระอวยพระพรให้ไอ้นี่โดนยิงโดย
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงค่ะ
เออ
ไปไล่
อัตโนมัติอยู่ได้ยินเลยนะ
แล้วมาต้องว่าเราด้วยอ่ะเออเหรอ
ได้ยินว่า
โอ้ย
เนี่ยผมก็พูดเนี่ยผมก็พูดนี่ดู
ย่าไม่ได้ยินอ่ะ เอออืม
เนี่ยโอ้ยเจ๊เป็นคนดีนะเจ๊เก่งโอเค
อืม
เนี่ยนี่
เนี่ยมันด่าหนูในเวทนาตอแหล
อ้าว
นี่แน่
เออเฮ้ย
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่โนดยิงมึง
เออ
ใครทำแกใครด่าแกเล่า
พระสงฆ์บอกอย่างนี้เลยไอ้ปากอย่างนี้นะ
เออ
ป้าไปเนี่ย
เขาจะสับให้โดยอัตโนมัติเลยนะ
แล้วก็ผมก็พูดอยู่นะเจ๊เป็นคนดีนะเจ๊เก่งกลางเก่ง
เออเออเอออืม
นั่นไงเวทนาตอแหลเวทนาตอแหล
เนี่ย โอ้ย
เออ
คิดตัวเองเนี่ย
ไอสัตว์หน้าด้านไอสัตว์จังไร
เออ โอ้โหเออ
ด่ากันทำไมเล่า
มึงนะ
เออเอาเอาเออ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 เอา
มึงนะพี่โนดจะยิงมึงแน่
ผม
เอาเอา
นี่แน่พี่โนดจะยิงมึงน่ะ
คุยกับพี่เขาเนี่ยผมก็รู้เนี่ยดูดิผมก็รู้พี่ก็นะบอกพี่เจ๊เป็นคนดีนะ
เออ อืม อืมขอบคุณนะอืม
เนี่ยเห็นไหม
มันด่าเราไม่หยุดหย่อนเลยนะ
อืม
หูเพี้ยนน่ะ
อ่ามีมาใหม่ด้วย
มีซอยขาคู่
มีซอยขาด้วย
ศักนินลัดดาวาสนาดาในมโนด
พี่สาวพี่ชายชื่อหำ
นั่นมันแต่งเรื่องนะเจ๊
เออเออเออพี่ชายคุณชายเออ
พี่ชายชื่อหำพี่สาวชื่อจิ๋ม
เดี๋ยวคุณก็มายิงมัน
แล้วก็มีน้องคนเล็กชื่อไอ้เจียว
อืม
โอ้ยเจ๊มันพูดนะ
เออ
เอ้าก็ญาติผมอะ
เออไม่ใช่น้องเขา
หยาบคาย
เอ
ญาติใครอะไรเขาตั้งมา
้ย เออเออ
เอ้ยนั่นแหละมึงพูด
คนโตชื่อหำ
อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรของคุณชื่ออะไรเออ
พระสงฆ์ก็สอนกูหมดเลยนะ
เออ
คนรองชื่อจิ๋ม
เออ
แต่งเรื่อง
คนเล็กชื่อไอ้เจียว
เออชื่อเจียว
เห็นไหมมันแต่งเรื่องไหมล่ะ
เออเออ
แล้วก็มีอีกคนเล็กคนเล็กสุดเลยชื่อไอ้ควาย
เออ เออเออไป
แต่ ตัวมึงแหละพระดนใจเรียกตัวมึงอ่ะ
เจ๊เป็นคนดีนะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วมันด่าหนูไอ้เวทนาตอแหล
อ้าว
อ้าว
มึงไอ้สัตว์จังไร
อ้าว อืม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 
เขาไม่ได้ด่าคิดไปเองนะ
มึงนะพี่โนจะมายิงมึงเนี่ย
เออเออเอาเอาเลยป้าเอาเลยเอากลางเลย
พี่หำช่วยด้วย
เดี๋ยวคนมาฆ่ามึงนะ
เจ๊จิ๋ม
เออกูไม่ เรียกมาเลยดีๆหมดเลยนะ
เจ๊จิ๋มเจ๊จิ๋ม
เออเออป้าก็เรียกของป้ามั่ง ป้าเรียกพี่น้องป้ามั่งเร็ว เขาเรียกของเขาเราเรียกของเรา
เออมากันโดยอัตโนมัติ
อืม
เนี่ยมาจี้เอวเราเงินนะ
ใครอะ
เดี๋ยวพระรู้ทุกอย่างนะใครเป็นยังไงเดี๋ยวโดนดนดานให้คนมาแอบยิงอ่ะ
เดี๋ยว ให้ไอ้เจียวมาจัดการ
มันพูดนะเจ๊
เขาคนเขาชื่อนั่นจริงอะ
เออ
เมื่อหยาบคายพี่โนบิดนัยพี่ศักนิน
หยาบคายแล้ว หนูหยาบคายกับเจ๊อะ
เดี๋ยว มันจี้เอวกูนะ
ใครเราคนฟังนู้นนู่น
เออ
มึงไงมาจี้เอวกูนะ
เจ๊เป็นคนดีนะผมรู้เจ๊เป็นคนดีเนี่ย
ได้เวลาเหรอ อืมอืม
มันกระซิบเจ๊เลยไหม
ทำไมว่าอะไรอ่ะ
ด่าหนูอ่ะ
เออ
ด่าว่า
ทำไมต้องด่าป้าทำไมอ่ะ
เวทนาตอแหล
อ้าว
กูได้ยินกับหูกูเลยนะกูไม่ได้บังอาจมึงอย่างนี้เลยนะ
เออ
ผมยังได้ยินจากตูดเลยนะเจ๊พูดเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจมา ยิงมึงเนี่ยพระสงฆ์พูดเลย
อืมงงมากเลยอ่ะ
เจ๊เป็นคนดี
โอ้ตายแล้วอืมอืม
นะเจ๊เป็นคนดีนะน้องเขาเป็นคนดี
เจ๊ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวมันก็
ว่าอะไรอ่ะ
ตายโดยอัตโนมัติ
ว่าอะไร ว่าอะไร
ว่าอะไร
กูได้ยินทุกเรื่องนะ
ไป
เดี๋ยวพี่โนเขาก็พูดกับตำรวจไอ้นี่เขาจะมา
ลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะขณะสมัครน่าจะมีดาวขึ้นไหนมาไม่เด้งฝามือดำลูกตัวเอสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้อีกโมจิเกิน3ตัวนะจ๊ะ1
ยิงไอ้นี่ให้ตายเลย
2พออย่า3 4 5อย่ากดรัวนะในโดนปิดกั้นช่องเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีช็อตต่อไปอีกคอยดูนะจ๊ะ
เป็นคนดีนะ
ไม่ต้องมาใช้หน้ากู
บ๊ายบายป้าบ๊ายบาย FC แล้วอามบ๊ายบาย FC
เนี่ยพี่โนจะยิงมัน
แล้วหนูจะบาย